เปิดตัวหวานใจมินพีชญาถามลั่นรูปชัดมั้ยแห่ส่องคล้ายพระเอกหนุ่มฮอตวิน ไม่โสดแล้วเปิดตัวหวานใจคนใหม่มินพีชญาลั่นรูปชัดมั้ยแห่ส่องคล้ายพระเอกหนุ่มสุดฮอตวิน เมธวิน หลังจากนางเอกสาวออกมาเปิดใจเรื่องความรักโดยมินพีชญาถึงกับออกอาการเขินตัวบิดโดยยอมรับว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วสถานะคนพิเศษข้ามเส้นเฟรนด์โซนแล้วนั้นล่าสุดวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวมินสร้างความฮือฮากับการเปิดตัวหวานใจแบบเซอร์ไพรส์มากๆกลางโซเชียล โดยมินพีชญาได้ลงภาพคู่กับหนุ่มหวานใจคนใหม่แต่เป็นรูปที่เบลอหนักมากเห็นลางๆเหมือนฝ่ายชายหอบช่อดอกไม้มาให้พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่ารูปชัดมั้ยซึ่งงานนี้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ทั้งเนยโชติกานิกกี้ณฉัตรไอซ์ปรีชญา เป็นต้น แถมยังมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่าชายหนุ่มดังกล่าวคล้ายกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างวินเมธวิน อาทิเหมือนพี่วินเลยอ่ะ look like น้องวิน เหมือนน้องวินมากเลยข้างหลังคล้ายพี่วินมากนะซึ่งหวานใจคนใหม่ของสาวมินพีชญาจะเป็นใครนั้นรอเจ้าตัวมาเฉลยแบบชัดๆกันต่อไป